ไม่เปิดอยู่ปะ
เปิดแล้ว
เปิด
เฮ้ยนี่เปิดตรงนี้กดลงไปเปิด
มันก็เปิดอยู่แล้วเนี่ย ลอง สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะคะ ดิฉันนางสาว fontip Techasuphatrakun ค่ะเลขที่สิบค่ะ
ผมนายชยพลสาวน้อยเลขที่ สามสิบห้าครับ ประวัติและวิวัฒนาการของโทรศัพท์เฉพาะโทรศัพท์ธรรมดานะครับ โทรศัพท์ธรรมโทรศัพท์ได้ถูกคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมาในปีคศสองพันสี่ร้อยสิบเก้าโดยนักประดิษฐ์ชื่ออเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบลนะครับ วิวัฒนาการของโทรศัพท์การติดต่อสื่อสารทางไกลในสมัยโบราณ ระหว่างมนุษย์ด้วยกันนั้นจะใช้วิธีการง่ายนะครับอาศัยธรรมชาติหรือเลียนแบบธรรมชาติเช่นการใช้ควันแสงแสงหรือใช้นกพิราบ ระบบระบบสื่อสารที่ใช้ในปัจจุบันเช่นโทรศัพท์บ้านและโทรศัพท์มือถือครับ ชุมสายโทรศัพท์ชุมสายโทรศัพท์คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อ เลขหมายต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งมีทั้งเชื่อมต่ออัตโนมัติและเชื่อมต่อโดยมีพนักงานต่อสายนะครับ ประเภทของชุมสาย แบ่ง การใช้ แบ่งตามลักษณะการใช้งานสี่ประเภทคือ หนึ่งตู้สาขาสองชุมสายท้องถิ่นสามชุมสายต่อผ่านแล้วก็สี่ชุมสายวิทยุโทรศัพท์ครับ ตู้สาขา คือชุมสายโทรศัพท์ขนาดเล็กเหมาะสำหรับใช้ในบ้านสำนักงานแฟลตโรงแรม เป็นเพื่อช่วย ให้การติดต่อภายในหน่วยงานนั้นๆสะดวกยิ่งขึ้นและยังสามารถติดต่อกับเลขหมาย ภายนอกได้ด้วยครับ ชุมสายท้องถิ่นชุมสายท้องถิ่นเป็น ชุมสายโทรศัพท์ที่องค์การโทรศัพท์ให้บริการอยู่ ในปัจจุบันเป็นชุมสายที่เชื่อมต่อเข้ากับผู้เช่าโดยตรง ติดตั้งอยู่ตามชุมชนต่างๆเช่นในตัวจังหวัดอำเภอตำบลหรือหมู่บ้านครับ ชุมสายถาวรเป็น ชุมสายที่ตั้งในตัวตึกที่ถาวรไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เป็นชุมสายขนาดใหญ่มีเลขหมายจำนวนมาก ชุมสายเคลื่อนที่เป็นชุมสายที่มีขนาดเล็กลง มาจากชุมสายถาวรชุมสายแบบนี้ติดตั้งอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์สามารถเคลื่อนย้ายไปติดตั้งใน งานตามจุดต่างๆได้ตามที่ต้องการ ชุมสายรีโมทชุมสายรีโมทเป็นชุมสายขนาดเล็กติดตั้งในที่ห่างไกล เช่นชนบทหรือชุมชนที่ห่างไกลจากชุมสายถาวรมากๆการทำงานของชุมสายรีโมทนี้จะขึ้นอยู่กับชุมสายแม่ซึ่งก็คือชุมสายถาวรนั่นเอง
สามนะคะชุมสายต่อ ชุมสายต่อผ่านค่ะชุมสายต่อผ่านเป็นชุมสายที่ไม่ได้ไม่ได้ต่อเข้ากับผู้เช่าโดยตรงแต่ทำหน้าที่เชื่อมชุมสายกับชุมสายเข้าด้วยกัน ชุมสายต่อผ่านแบ่งเป็นสองชนิดคือ ชุมสายต่อผ่านท้องถิ่นชุมสายต่อผ่านท้องถิ่นเป็นชุมสายที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชน หรือท้องถิ่นเข้าด้วยกัน ซึ่ง เป็นชุมสายท้องถิ่นที่อยู่ในเขตรหัสทางไกล เดียวกันด้วย สอง ชุมสายต่อผ่านทางไกล ชุมสายต่อผ่านทางไกล เป็นชุมสายต่อผ่านที่เชื่อมชุมสายต่อ ผ่านท้องถิ่นเข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือจะต้องหมุนรหัสทางไกล จึงจะสามารถติดต่อหรือผ่าน หรือผ่านชุมสายนี้ไปได้ ลักษณะของชุมสายต่อผ่านทางไกล สี่ ชุมสายวิทยุโทรศัพท์ เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบรวงผึ้ง ชุมสายเหล่านี้จะให้บริการกับวิทยุโทรศัพท์ทั่วไป ทำหน้าที่เชื่อมต่อผู้เช่า วิทยุโทรศัพท์เข้าด้วยกันและเชื่อมต่อโทรศัพท์ธรรมดาทั่วไป เครือข่ายโทรศัพท์อะคะ เครือข่ายโทรศัพท์ถูกนำมาใช้งานโดยวิธีการจะง่ายๆจากการ แปลงเสียงพูดมาเป็นสัญลักษณ์ สัญญาณแอนะล็อกส่งผ่านไปยังสายจากนั้นก็แปลงสัญญาณแอนะล็อกนี้กลับมาเป็นรูปแบบของเสียง เมื่อถึงปลายทาง ปัจจุบันเทคโนโลยีเครือข่ายโทรศัพท์ได้มีการพัฒนา จนกระทั่งระบบมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น รวมถึงประสิทธิภาพก็สูงขึ้นด้วย ผู้ประดิษฐ์คิดค้นคืออเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบล ขอบคุณค่ะ จบ
ตอบจริงเหรอ
เออ หมดแล้ว
แน่นะ
นี่ไงหมดแล้วที่เหลือคำถาม แล้วทำไงปิดแฮงปิด on air เหรอ อยู่ไหน
ปิดปิด